เดี๋ยวฝึกให้แก้มทำอย่างนี้เยอะๆ
ไอ้เรื่องเล่นนี่ถนัดจังแหละ
แต่แก้มตอนแก้มหอมตอบครูไว้เรื่องสีนะไม่ค่อยมีสมาธิเลย
อืมอืม
ชอบมองไปทั่วเลย
ตอบได้ไหมสีตอบได้ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เข้าไป
จะเต็มแล้วเอ้าพออีกอันนึง
เร็วใช่ไหม
เอาฮูลาฮูปไปให้น้องไป
อืม
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องลงสวย
ส่งครูเลยลูกเยี่ยม ยืนขึ้นส่งครูยืนขึ้นส่งครู ส่งครู
ไม่นะ
เยี่ยมตบมือให้น้องด้วยไผ่ เยี่ยม อ่ายืนขึ้นลูกยืนขึ้นเยี่ยมเยี่ยม
แล้วครูก็จะให้กระโดด
กระโดดด้วยทีนี้เด้อ อ่ะกระโดดกระโดด
อย่างนี้แหละตอนกอไผ่กระโดดกระโดดอย่างนี้แหละตอนนั้นอืม
เออตอนนั้นเคยกระโดดเก่งได้ไผ่ <laughs> เด้งดึงเด้งดึงลูกเด้งดึง
แก้ม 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 ทำมืออย่างนี้เลยเนี่ยแก้ม
เยี่ยม
นะ ลง
เมื่อกี้เพิ่นบ่นยังเมื่อไหร่จะได้เข้าเมื่อไหร่จะได้หนูอยากเข้าหนูอยากเข้าเมื่อไหร่จะได้เข้าพ่อเมื่อไหร่จะได้เข้า หนูอยากเข้า อ่า รู้สึกจะโตกว่าเพื่อนนะเนี่ย
โตสิก็สามขวบเนาะ ก็มันเกิดเพื่อนเลยนะในปีนะ